สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบนเทพบอลทุกทุกท่านครับ มาเจอเจอในหน้าคลิปเป็นประจำทุกๆวันครับกับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้วันเสาร์วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโอ้โหน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งสวีเดนออสเวนคานไอร์แลนด์หรือบอลเจลีกบอลจีนวันนี้น่าสนใจกันมากๆครับในหน้าคลิปเดี๋ยวออเดิร์ฟร้อนๆมาเสิร์ฟกันก่อนครับเบนซ์จะขอโฟกัสที่ชิงแชมป์สโมสรโลกหรือฟีฟ่าคัพเวิลด์ครับและก็สวีเดนออสเวนคานเป็นสามคู่พอดีอ่ะก่อนที่เราจะมารับฟังรับชมบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆในหน้าช่องเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่นี่สุดยอดและยอดเยี่ยมมากๆครับผลงานช่วงนี้ขาขึ้นสุดๆครับใครไม่ตามใครไม่ได้อยู่ในบ้านถือว่าพลาดกันเลยทีเดียวครับหน้าช่องเมื่อวานนี้เบนซ์จัดวางแนวทางไปให้สามทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องเข้มเข้มแตกเข้มเข้มวินวินมาสองและหลุดเพียงหนึ่งเท่านั้นคู่ที่แตกเข้มเข้มวินวินจะเป็นชิงแชมป์สโมสรโลกทั้งสองคู่เลยไม่ว่าจะเป็นฟูมิเนเซ่และก็สิงห์บลูเชลซีนะครับมาครบมาเต็มมาหมดและพลาดเพียงวอเตอร์ฟอร์ดหนึ่งคู่เองหน้าชิปยังหวานยังแตกยังสดชื่นขนาดนี้ในหมู่บ้านสมาชิกท่านใดที่รับฟังรับชมอยู่ในหน้าช่องไม่ได้ตามก็ถือว่าพลาดครับตัวซุปเปอร์ วี วี ไอ พี ยังทำงานต่อเนื่องตัว วี ไอ พี ยังทำงานต่อเนื่องบวกกับสายตลาดนัดของสดของหวานและก็ชุดคอลเลกชันสามครับโอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อครับผลงานดีๆแบบนี้อยากให้ทุกท่านครับที่รับฟังรับชมเปิดใจนะครับเปิดใจแล้วตามเข้ามาง่ายนิดเดียวครับบอกเป็นประจำทุกๆวันเข้าบ้านเข้าครอบครัวฟุตบอลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นปัดขวาเข้าไปได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าบ้านฟุตบอลของเบนเทพบอลส่วนพี่แดงนะครับแอปแดงพี่ยูนะครับเบนซ์ขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักกันเข้ามาได้เลย อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับสองคู่แรกขอโฟกัสที่ ชิงแชมป์สโมสรโลกอีกสองคู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายเพราะค่ำคืนที่ผ่านมาเราได้สองคู่ในการผ่านเข้าไปในรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วอย่างฟูมิเนเซ่และก็เชลซีนะครับจะเจอเจอกันส่วนวันนี้อีกสองคู่อีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับจะเจอกันอย่างแน่นอนเรามาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันขอโฟกัสที่คู่แรกก่อนเลยครับคิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับจาก ฝรั่งเศสจะเจอเจอกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันก่อนเกมคู่นี้เขายกให้กับปารีสครับวันนี้ด้วยโจทย์ด้วยแนวต้านที่เปิดมาเหนือกว่าบาเยิร์นอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือวันนี้ถ้าใน เก้าสิบ นาทีจบเสมอปารีสตัวชาไปหนึ่งข้างสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ เบนชอบบาเยิร์นครับเบนมองว่าในรอบแปดทีมสุดท้ายแบบนี้ฟุตบอลมีผลคุณภาพเกมรับสำคัญแนะนำเชียร์บาเยิร์นมิวนิกวันนี้ใน เก้าสิบ นาทีจะปิดประตูแพ้โอกาสจะยืดเยื้อต่อเวลาพิเศษหรือโอกาสจะไปถึงจุดโทษมีให้เห็นเหมือนกันครับเราบอกว่าด้วยผลงานทั้งปารีสและบาเยิร์นในทัวร์นาเมนต์นี้ผลงานค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากยิ่งนัดล่าสุดครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงถล่มอินเตอร์ไมอามี่เจ้าภาพไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ส่วนทางบาเยิร์นมิวนิกครับผลงานไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นถล่มฟลาเมงโกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไป สี่ ประตูต่อสอง โดยภาพรวมเบนเชื่อว่าคุณภาพเกมรุกทั้งปารีสและบาเยิร์นอยู่ในระดับใกล้เคียงกันวันนี้ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้เราต้องวัดกันที่คุณภาพเกมรับว่าจะเป็นบาเยิร์นหรือปารีสที่มีคุณภาพเกมรับที่ดีกว่ากันคือตัวนักเตะหลักๆนะครับปารีสนำทัพมาโดยวิตินยาเดมเบเล่คารัตเคเลียหรืออาดูเออย่างงี้นะครับวันนี้อยู่กันครบคือ สิบเอ็ด ตัวจริงตัวหลักๆวันนี้ปารีสค่อนข้างที่จะพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าตัวจบสกอร์เพชฌฆาตอย่างเฮลิเคนจามาลมูเซียล่าโอลิเซ่โกมองหงีนะครับคุณภาพเกมลุกยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจคือวันนี้หลักๆเกมคาดการเกมนะเกมจะเป็นเกมที่มันมันแบบว่าคาดสายตาไม่ได้และมาวัดกันที่คุณภาพเกมรับคุณภาพเกมรับใครที่มีความผิดพลาดน้อยที่สุดทีมนั้นแหละโอกาสจะผ่านเข้ารอบต่อไปอาเยอะมากๆแต่เบนเชื่อว่าใน เก้าสิบ นาทีจะกินกันไม่ลงแนะนำเชียร์บาเยิร์นมิวนิกวันนี้ปิดประตูแพ้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับคิกออฟเวลา สามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น จะเป็นเรอัลมาดริดจากลาลิกาสเปนจะเจอเจอกับบูรุเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันอีก เยอรมันอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายก่อนเกมเขายกให้กับเรอัลมาดริดครับวันนี้ด้วยเกรดฟุตบอลด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาโจทย์วันนี้เปิดมาเหนือกว่าดอร์ทมุนด์ค่อนข้างเยอะครับคือวันนี้ภาพรวมใน เก้าสิบ นาทีเรอัลมาดริดต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะได้ยิ้มแต่ไม่ได้ยิ้มเต็มคำเต็มเสียงนะได้ยิ้มเพียงครึ่งเสียงเท่านั้นสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เรอัลมาดริดเหตุผลอีกหนึ่งอย่างที่วันนี้ทำไมเบนมองเรอัลมาดริดคือ head to head ที่เจอเจอกันเจอกันบ่อยมากครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ไหนๆนะครับตั้งแต่ปี สอง พันสิบสาม จนล่าสุดที่เจอเจอกันดอร์ทมุนด์ค่อนข้างที่จะชนะเรอัลมาดริดยากมากเหมือนนัดล่าสุดที่เจอเจอกันในปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน สิบ วันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในบ้านเรอัลมาดริดครับเรอัลมาดริดถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป ห้า ประตูต่อสอง ก็ต้องบอกว่าณทัวร์นาเมนต์นี้ดอร์ทมุนด์มีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างกันไปจุดเด่นคือคุณภาพเกมรุกที่ผลิตสกอร์ได้เกือบทุกเกมแต่จุดด้อยคือคุณภาพเกมรับที่พร้อมจะเสียประตูตลอดเวลาเหมือนกันนะครับคือย้อนกลับไปรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเรอัลมาดริดผ่านยูเวนตุสเข้ามาได้ด้วยคุณภาพเกมที่เข้มข้นคือการเบียดชนะยูเวนตุสมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผ่านมอนทาเล่จากเม็กซิโกเข้ามาได้คือการเบียดชนะมาเหมือนกัน สอง ประตูต่อหนึ่งคุณภาพเกมรุกยังเป็นจุดเด่นแต่คุณภาพเกมรับยังเป็นจุดด้อยและวันนี้อีกหนึ่งเหตุผลคือกองกลางตัวหลักตัวใหม่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างโจ๊บเบลลิงแฮมน้องชายของจูดเบลลิงแฮมจะไม่ได้ลงสนามโดยการสะสมใบเหลืองครบและก็ติดโทษแบนเชื่อว่าวันนี้เบ็ดเสร็จแล้วใน เก้าสิบ นาทีจะเป็นเรอัลมาดริดที่เบียดชนะและทะลุเข้าไปในรอบต่อไปนะครับแนะนำให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคู่ที่สองปิดท้ายสวยๆเบนขอไปโฟกัสที่สวีเดนออสเปนคานหนึ่งคู่ที่น่าสนใจวันนี้ครับคิกออฟเวลา ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างออสเตอร์ทีมลำดับที่ สิบห้า ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างมอนบี้ก่อนเกมเขายกให้กับมอนบี้ครับวันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่ด้วยผลงานฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะดีวันนี้คือมอนบี้เพียงบุกมาชนะก็ได้ยิ้มแล้วแต่ได้ยิ้มเพียงครึ่งเสียงเท่านั้น สำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนยังเชื่อใจคุณภาพเกมของมอนบี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่เชื่อว่าคุณภาพดีกว่าชัดเจนแนะนำเชียร์จ่าฝูงอย่างมอนบี้วันนี้จะบุกมาตบถึงถิ่นออสเตอร์อย่างแน่นอนครับตอนนี้ตารางคะแนนมอนบี้ครับแข่งมา สิบสี่ เกมชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง มี สามสิบเอ็ด แต้มตอนนี้หลังเป็นจ่าฝูงส่วนเจ้าบ้านอย่างออสเตอร์ครับแข่งมา สิบสาม เกมชนะ สาม เสมอ สาม และแพ้ไป เจ็ด เกมมี สิบสอง แต้มนะครับหลังเป็นรองบ๊วยณปัจจุบันคือผลงานออสเตอร์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าวัดกันจาก ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการออสเตอร์ไม่แพ้ใครมาเลยแต่ ส่วนมากจะหลุดออกเสมอเพราะ ห้า เกมหลังสุดเสมอ สี่ และชนะ หนึ่ง ส่วนทางบอนบี้ไม่ต้องพูดถึงครับผลงานดีมากๆครับ หกเจ็ด เกมหลังสุดรวมทุกรายการทั้งในลีกและก็กระชับมิตรไม่แพ้ใครมาเลยนัดล่าสุดเสมอกับเมาโมมา หนึ่งหนึ่ง แต่ผลงานโดยภาพรวมดีมากๆครับไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับเชียร์จ่าฝูงอย่างมอนบี้ไปนะครับวันนี้น้อยๆจะบุกมาเบียดชนะเป็นอย่างน้อยครับนี่คือสามทีมเน้นกันก่อนในหน้าคลิป ยังย้ำอีกเช่นเคยว่าสามทีมที่ให้ไปแยกเน้นทุกตัวการันตีกำไรประกอบไปด้วยบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดมอนบี้ครับส่วนตัวอื่นที่มันเพิ่มเติมมากกว่าในหน้าคลิปมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้อยากให้ เอฟ ซี พี่น้องเบนซ์เทพบอลทุกท่านครับเปิดใจและตามเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเข้าครอบครัวฟุตบอลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ